พาพี่น้องมาช้อปปิ้งพี่น้อง <laughs> หัวไชเท้าเน่าแน่ก็มีพี่น้อง นี่ยอดอ่อนอยู่ก็มี ใบก็กินได้เด้พี่น้อง ใบเขาก็ว่าคั้นส้มแซ่บแต่ว่าข่อยบ่เอา ข่อยบ่มักกินคั้นส้ม ข่อยจะเอาแต่หัวไชเท้านี่ล่ะไปแกง เอาพี่น้อง มาเก็บนำกันจ้ะ เลาะเลาะ หนาวหลายพาพี่น้องมาเอาหัวไชเท้าพี่น้อง เก็บหัวไชเท้า ไปแกงจืดกินแก้หนาวเนาะพี่น้องเนาะ นั่นค่ะ โอ้ยมีแต่หัวใหญ่ๆต้นใหญ่ๆ มาเบิ่งไว้นะสิกินได้อยู่บ่พี่น้องบ่แม่นมันอยู่ในความเย็นแล้วมัน ซ้ำเบิดแล้วบ่เอามาลุ้นนำกันว่าสิเก็บกินได้บ่พี่น้องเบิ่งหัวใหญ่ๆได้บ่นี่ หลายคักพุ่นน่ะพี่น้องเข้าไปเป็นป่าเป็นแถวแม่นเบิดนะต้นเขียวๆอ่ะพี่น้อง เอ้ย แต่ว่าเราไปเบิ่งกันว่ามันสิกินได้บ่เนาะ มาลุ้นนำกัน พี่น้อง ใช่เบิ่ง ถอนง่ายบ่ละต้นนี่ โอ้ย หักโกะโลดโอ้ยพี่น้องแต่เสียดายแท้ เออกินได้อยู่พี่น้องขาวๆอยู่ แล้วก็เอามีดตัดเอา ตัดยากแท้ล่ะ ยังกินได้อยู่พี่น้องขาวๆงามๆอยู่ อ่อนๆ ฝรั่งบ่กินเด้อพี่น้อง กินแต่ฟ้าไทยนี่ล่ะ เฮ้ยต้นนี้หักซ้ำเสียดายค่ะบ่ได้เงาข้างล่างมัน แต่ว่าตัวนี้สิเปื้อนดินแหน่จักหน่อยเพราะว่ามัน ถอนขึ้นมาได้ง่ายอยู่แต่ว่าสิเปื้อนดิน เอาเก็บไปแกงจืดกันพี่น้อง ใส่เบิ่ง โอ้ยหัก ข่อยก็ได้เฮ็ดถิ่มเฮ็ดทุ่มคัก หักซ้ำต้นนี้ แม่นดอกข่อยว่าโอ้มันมันแข็งแล้วพี่น้อง กินบ่ได้แล้วหัวนี่ งามอยู่แต่แข็ง ไปเอาต้นใหม่เนาะ หลายค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ของฟรีเด้อพี่น้องเด้อ ของฟรีหากินได้ตามท้องทุ่งโอ้หัวนี่บ่งาม หัวนี่ยังงามอยู่ ดึงขึ้นมาแล้ว ตัดก่อน หาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วพี่น้องมื้อนี้หัวบักใหญ่หนึ่ง บักใหญ่บักยาวหนึ่งพี่น้องเบิ่ง ทงเต็มป่า หาแม่นเบิดเด้อพี่น้อง แนมบ่เห็นหยังมันมืด ไอ้มันเป็นอันนี้หลายมื้อนี้หิมะน้ำหมอกลงหลายพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆ นี่ มาเก็บอัน หัวไชเท้านำกันมันโอ้ยอันนี้หัวใหญ่งามแท้พี่น้อง หักใบมันออกจั่งซี้ อ่ะลองโยกโยกเบิ่ง นี่นะพี่น้องเขาเจ้าบ่กินแต่เสียดายเนาะ โอ้ย ดินเพิ่นก็อ่อนอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้หิมะตกมาใส่เป็นน้ำๆอยู่ นี่โอ้ยโยก พอโยก โอ้ยขึ้นมาเบิด อู้ได้ทั้งหัวเลย อันนี้สวยงามมาก แต่ว่าเป็นขี้ดินเด้อพี่น้อง เบิ่งมันเอาถุงมาใส่ คุณน่ะมีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้อง ฟังทั้งพี่ ฟังทั้งพี่คือกันเต็มไปเบิดเลยนี่ หัวใหญ่ๆสวยๆ นี่ค่ะ แม่นเบิดได้ต้นเพิ่นพี่น้องเลย เบิ่ง โอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดพี่น้อง พาพี่น้องมาหาอยู่หากิน ก็สิบ่เอาหลายดอกพี่น้อง เอาไปสี่ห้าหัวไว้เพื่อน้องๆอยู่ที่ทำงานนำค่าเขาอยากกิน เอาไปไปเฮ็ดแกงส้มแกงจืด ฮะ เอาถุงมาใส่เอาพี่น้อง ดินก็เป็นขี้ตมย่างยากเติบอยู่พี่น้อง แต่บ้านนี้เบิ่งนี่ โอ้ยตาสะอ่อนเนาะ หัวไชเท้า หลายพี่น้อง ฝรั่งก็ปลูกไว้ ปรับปรุงดิน ปลูกไว้ให้มาดามแจ๋วมาเก็บ ให้พี่น้อง เราก็เลือกเอาแต่หัวงามๆมันหัวมันบ่งามเราก็บ่เอาพี่น้อง นี่หัวนี่โอ้ขึ้นมาดอก หัวนี่ขี้คร้านย่างบ่เอา ตะข้างเหยียบตมแล้วหัวนี่ก็งามแท้ ให้เบิ่ง อ่อนบ่ล่ะ เอออ่อนอยู่ กินได้ โอ้บ่ได้หัวนี้บ่ได้ เพราะว่าเพิ่นอั่นเป็นฟ้าวๆแล้ว ยามหนาวมาเพิ่นก็สิเป็นฟ้าวๆพี่น้อง มื้อนี้อากาศอยู่ที่ศูนย์องศาเด้อพี่น้อง ย่างมานี่มือ มือเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องจ๊ะ เย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย หาเบิ่ง โอ้ยหักไปตาหักแท้เนาะนี่ ลุกขึ้นมาเบิ่งว่าได้บ่หัวนี่ เออ อันนี้ก็ขึ้นง่าย อู้ อันนี้ก็งามพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปในถุงเรา โอ้ได้หลายหัวแล้ว หนักแล้ว นี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศอยู่สวิตเนาะ หัวไชเท้า ปลูกไว้เป็นไร่ๆเขาเจ้าบ่กินพี่น้อง ปลูกปรับปรุงดิน คนที่กินก็คือมาดามแจ๋ว เอาล่ะ เอาไปเฮ็ดหลายอย่างได้พี่น้อง แกงจืดก็ได้ แกงส้มก็ได้ หรือสิเอาไปเฮ็ดเป็นกิมจิก็ได้ ก็แซ่บคือกันเด้อพี่น้องเด้อ หลายคักนี่ค่ะ ของฟรีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องหาอยู่หากินไป ว่าสิเข้าไปเก็บเห็ดพี่น้อง บ่มีเห็ดจักดอก เห็ดอัน เพิ่นว่าเห็ดอิหยังก็เห็ดนางฟ้า บ่ขึ้นพี่น้อง เห็ดหูหนูก็บ่ทันเห็น ยังหนาวอยู่บ่ ก็เลยย่างออกมาเบิ่งอัน อันหัวไชเท้ามา เอาบรรยากาศมาฝากพี่ตอนน้องนำพร้อม บรรยากาศนี่ล่ะพี่น้อง มืดไปเบิดอโลดหนาวเย็นอีหลีค่ะเย็นเจี๊ยบ เอาอีกจักหัวหนึ่งกระเซ้าเนาะพี่น้องเนาะมันหลายแล้วมันหนัก นี่ฮะโกออกอากาศ ดึงโอ้อันนี้ขึ้นได้ง่าย หัวใหญ่หัวงามอยู่พี่น้องเบิ่งพุ่นนะ นี่ หัวหนึ่งก็ได้แกงหนึ่งแหละ งามงาม เต็มถุงเลยพี่น้องเอ้ย เอาไปฝากหมูน้ำ นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยหนาวอีหลีพี่น้อง เย็นมือจ่อยๆค่อยก็ได้ มาเก็บหัวไชเท้านำกันพี่น้องไปเฮ็ดแนวใส่แรงแกงจืดแก้หนาวกัน มื้อนี้อากาศก็อยู่ที่ศูนย์องศาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็หิมะตกมาใส่เพิ่งละลายไป นี่ค่ะ บรรยากาศก็พู้นน่ะทรายป่าแนมบ่ค่อยเห็นดอกมีแต่อัน มีแต่อันหมอกลงพี่น้องว่ามันอยู่ในเมือง เมืองนิยายพู้นล่ะเออ บรรยากาศก็ได้ พี่น้องหัวไชเท้ามาไปคักไปแน่แท้มันโคตรหัวไชเท้าเลยเนาะ หัวบักใหญ่พี่น้อง หัวเดียวนี่ก็กินอิ่มเบิดเฮือนได้นี่ เอาลองหักเบิ่ง โอ้ เป็นตาหักยากแท้ โกะโอ้ยบ่ยากปานใดเนาะขึ้นง่ายอยู่ เอาเดี๋ยวตัดใบเพิ่นก่อนพี่น้องนี่ เอาไปแกงแกงส้มพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เอาตัดบ่ขาด มาลองโยกเบิ่ง โอ้หัวใหญ่หัวงามคัก โอ้พอนะ สองหัวก็อิ่มสองหัวก็แล้วแรงตัวนี้ หัวบักใหญ่พี่น้องหัวไชเท้างามๆเอามาเก็บนำกันพี่น้องมื้อนี้ ถ่ายพี่น้องก็อยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่สวิตเซอร์แลนด์มื้อนี้ก็พาลงทงลงทาไปหาเก็บเห็ดมาบ่ได้เห็ดก็แวะเข้าป่าเก็บหัวไชเท้าเนาะพี่น้องเนาะอยู่กลางทุ่งกลางทา บรรยากาศก็อยู่ในไอ้ ใต้หมอกนี่ล่ะพี่น้องเฮ้ยหมอกหลายคักมื้อนี้ ลงไปอันอัน ลงไปอันเอาหัวไชเท้า บ่มีน้ำล้างขามันแข็งเบิด ก็เลยต้องมาล้างอยู่หิมะแบบนี้พี่น้องขี้โคลนเด้นี่ โคลนอยู่ในป่าหัวไชเท้า มาล้าง มาล้างขาเอาแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วกะ พาพี่น้องมาเก็บหัวไชเท้า แวะเข้าป่าแล้วมันบ่ได้เฮ็ดก็เลยพากัน ออกมาเก็บหัวไชเท้าเอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องค่ะบรรยากาศทางกลับบ้านกันนี่ล่ะพี่น้อง เบิด หนาวแห้ง อากาศก็อยู่ที่ ตอนนี้ศูนย์องศาเนาะหมอกก็หลายค่ะพี่น้องแนมทางก็บ่ค่อยเห็น เอา ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องเอาขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อถือโอกาสมาอวยพรปีใหม่เบิร์สผู้สุขคนน้ำพร้อมค่ะเอาพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ